ในเช้าวันหนึ่งของปี สองพันยี่สิบสี่ หมู่บ้านแห่งหนึ่งในเชียงใหม่ ตื่นขึ้นด้วยอากาศสดชื่นและบรรยากาศสงบ ลุงสมชาย ชายสูงวัยที่ชื่นชอบการทำสวน เดินเข้าสวนของตัวเอง มีเสียงนกร้องและกลิ่นดินหอมที่ชวนให้รู้สึกถึงความสุข เขาสังเกตเห็นต้นมะม่วงต้นหนึ่งที่ดูแปลกจากต้นอื่นๆ ราวกับมีพลังบางอย่างซ่อนอยู่ ลุงสมชายหยุดเดินไต่ เขามองต้นไม้นั้นด้วยความสงสัย ก่อนที่จะได้ยินเสียงที่ทำให้เขาต้องตกใจสุดชีวิต เสียงจากต้นมะม่วงพูดขึ้นมาอย่างชัดเจนว่า สวัสดีลุงสมชาย ลุงสมชายถึงกับสะดุ้งและถอยหลังไปหนึ่งก้าว เขาถามด้วยน้ำเสียงตื่นเต้น เอ็งพูดได้เหรอ ต้นมะม่วงตอบกลับด้วยเสียงนุ่ม ใช่ครับลุง และผมมีเรื่องสำคัญอยากบอก ลุงสมชายถึงกับนั่งลงกับพื้นด้วยความตื่นเต้น และสงสัยว่าโลกนี้เกิดอะไรขึ้น ต้นมะม่วงเผยว่าเขาไม่ใช่ต้นไม้ธรรมดา แต่เป็นต้นไม้ที่มีสมบัติวิเศษซ่อนอยู่ ลุงสมชายตอบกลับอย่างตื่นเต้น สมบัติ สมบัติอะไร ต้นมะม่วงบอกว่ามันคือเมล็ดวิเศษที่จะนำเสียงหัวเราะมาสู่ทุกคนในหมู่บ้าน ลุงสมชายเริ่มคิดถึงความสุขที่มันจะนำมาให้กับทุกคน เขาตัดสินใจที่จะช่วยต้นมะม่วงเพื่อค้นหาสมบัติ ลุงสมชายเริ่มต้นขุดดินใต้ต้นมะม่วงตามคำแนะนำของต้นไม้ เสียงหัวเราะและเสียงแซวจากชาวบ้านที่มาร่วมชมทำให้บรรยากาศเต็มไปด้วยความคับขัน ลุงสมชาย สมบัติอยู่ไหนแล้ว พวกเขาถามด้วยเสียงหัวเราะ ลุงสมชายขุดต่อไปด้วยความตั้งใจ จนในที่สุดเขาก็พบกล่องไม้ใบหนึ่ง ที่เต็มไปด้วยเมล็ดพิเศษ เมล็ดวิเศษในกล่องไม้ส่องแสงระยิบระยับ ลุงสมชายยกมันขึ้นมา และถามต้นมะม่วงว่านี่คือเมล็ดอะไร ต้นมะม่วงตอบพร้อมรอยยิ้มบนใบไม้ เมื่อปลูกเมล็ดนี้ ทุกคนจะหัวเราะและมีความสุขไม่หยุด ชาวบ้านที่อยู่รอบๆ ต่างร้องด้วยความยินดี พวกเขาไม่เชื่อสายตาตัวเอง แต่กลับรู้สึกตื่นเต้นที่ได้เห็นสิ่งมหัศจรรย์ ชาวบ้านเริ่มต้นปลูกเมล็ดวิเศษในพื้นที่ชุมชน ทุกคนช่วยกันอย่างมีความสุข เสียงเพลงและเสียงหัวเราะดังขึ้นไม่หยุด ลุงสมชายมองไปที่ต้นมะม่วงและพูดว่า ขอบใจเอ็งมากที่นำความสุขมาสู่หมู่บ้านของเรา ต้นมะม่วงยิ้มและกล่าวว่าความสุขคือสมบัติที่ดีที่สุดจริงๆนะ ลุงสมชาย หมู่บ้านเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง หลังจากที่เมล็ดวิเศษถูกปลูก ทุกคนหัวเราะอย่างไม่หยุด เป็นเสียงหัวเราะที่เต็มไปด้วยความสุขและความรัก ลุงสมชายกลายเป็นฮีโร่ของหมู่บ้าน และต้นมะม่วงกลายเป็นสัญลักษณ์ของความสุขที่ไม่มีวันสิ้นสุด ถ้าวันนี้คุณได้อะไรดีๆ กลับไป อย่าลืมกดไลค์ กดซับ กดแชร์ ส่งต่อเรื่องดีๆให้กันนะครับ ขอบคุณที่สละเวลากดสักคลิก แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ